ค่ะสวัสดีค่ะ ติดตามกันต่อในคลิปนี้นะคะเนาะต่อจากคลิปที่แล้วนะคะเนาะคลิปรถไถ NEW HOLLAND กับ JONE DEER ไถกบเฟียงเนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะมาเบิ่งประสิทธิภาพด้วยค่ะสองคันนี้นี่บ่ต้องห่วงเลยค่ะสุดยอดอีหลีค่ะในเรื่องของการทำงานเนาะค่ะเนาะในประสิทธิภาพของรถไถเนาะค่ะเนาะรุ่นเดียวกันค่ะ ก็คือรุ่นเดียวกันก็คือ65คือกันค่ะแต่ว่าคนละยี่ห้อแค่นั้นเองค่ะ นี่แหละค่ะมึงแล้วค่ะ NEW HOLLAND มาแล้วค่ะ ข้างหลังข้างหลังข้างหลังเสือ เสือของไร่ธนพรค่ะมีช่อง YouTube พร้อมเอาเมือง JONE DEER ค่ะ นี่ค่ะ JONE DEER โอเคเลยค่ะนี่เขาดีเลยค่ะนี่กบเฟียงอย่างดีเลยค่ะ เดี๋ยวไปเมืองของ NEW HOLLAND ใกล้ๆค่ะ นี่ค่ะเอาร่องมันบ่คือกันเด้นี่ค่ะ ร่องของ NEW HOLLAND กว้างกว่าค่ะ มึงลองเปรียบเทียบกันเลยค่ะนี่ร่องผาน7ค่ะ นี่ของ NEW HOLLAND ค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านทุกท่านเนาะค่ะเนาะที่คอยติดตามรับชมมาตลอดค่ะก็ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะ สำหรับผู้ที่เข้ามาเมืองใหม่เนาะค่ะเนาะ ก็ติดตามช่องไร่ธนพรได้เด้อค่ะ ติดตามได้ค่ะติดตามเมืองรถไถ JONE DEER รถไถ NEW HOLLAND ได้ค่ะลงให้เมืองทุกมื้อค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็มารับงานไถกบเฟียงให้เขาก็มีโอกาสได้มาบันทึกลงคลิปให้ ท่านผู้ชมก็ให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ สำหรับผู้ที่ศึกษารถอยู่น่ะบ่ผิดหวังดอกค่ะเบิ่งได้ติดตามได้ เลือกรถบ่ถูกสิซื้อรถไหนรุ่นไหนยี่ห้อไหนก็แล้วแต่ผู้มักเนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะมาถ่ายให้เบิ่งแล้วค่ะการไถนี่เป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ New Holland ก็ไถแบบนี้ล่ะค่ะนี่คือก้อนขี้ไถ New Holland ค่ะ นี่คือผลงานของ New Holland ว่าซั่นเถาะไปนี่ค่ะผลงานของ New Holland ค่ะ นี่คือผลงานของ John Deere ค่ะ นี่ค่ะผลงานของ John Deere เด้อค่ะนี่ ลงผานเกตคือกันเลยค่ะ รถรุ่นเดียวกัน65คือกันค่ะแค่คนละยี่ห้อแค่นั้นเองค่ะ ระหว่าง John Deere กับ New Holland ค่ะมักคันไหนก็เลือกเอาโลดค่ะเด้อสำหรับผู้ที่กำลังศึกษารถอยากซื้อรถอยู่เนาะค่ะเนาะ เพื่อเป็นประโยชน์นะคะหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ชมเนาะค่ะเนาะ กับคอรถไถสาวกรถไถต่างๆเนาะค่ะเนาะสองรุ่นนี้มาเบิ่งกันได้ค่ะติดตามได้ค่ะในช่องไร่ธนพรค่ะ นี่ค่ะผลงานของ John Deere ค่ะ ผลงานของ New Holland ค่ะ เนี่ยค่ะเสือไหลธนพรนะคะเนาะข้างหลังสกินคำว่าไหลธนพรมีเบอร์โทรพร้อมค่ะเดี๋ยวเพิ่นลงรถมาก็สิถ่ายให้เบิ่งเต็มๆค่ะ เสื้อแจกทีมงานค่ะเฮ็ดเสื้อให้กำลังใจทีมงานค่ะได้ทุกคนค่ะ นี่แหละค่ะนี่แหละค่ะผลงานของ New Holland ค่ะเบิ่งเลยค่ะอู้ อู้ ไถดีเด้อค่ะนี่ อู้ก้อนขี้ไถเด่นโด่งๆแตกสะแตกสะเลยค่ะ อู้ อู้ เอ๊สังเกตเบิ่งก่อน ร่องไถของ New Holland กับ John Deere มันคือกันบ่นี่ ตัวนี้คือดินสะออกกว้างๆเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่ง John Deere ค่ะ ไปเบิ่งร่องไถของ John Deere เบิ่งก่อนค่ะ สะออกกว้างคือกันบ่ค่ะ อ๋อ ออกกว้างคือกันค่ะคือกันอยู่คือกันอยู่ กะสะออกกว้างคือกันนั่นแหละค่ะ แสดงว่าประสิทธิภาพทำกันส่ำกันค่ะส่ำกัน เข้าคือกัน นี่ค่ะผลงานของ John Deere ค่ะ โอ้โฮ นี่ค่ะ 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 ผลงานของ JONE DEER ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ สุดยอดค่ะ สุดยอด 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 อู้ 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 โอ้ ดีค่ะ ดี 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 ลงผาน 7 นี่ค่ะ มาเบิ่ง NEW HOLLAND ค่ะ นี่เบิ่งผาน 7เขาค่ะ ของ NEW HOLLAND ของ KK เด้อค่ะนี่ หนักเด้อค่ะนี่ ผาน 7ของ KK นี่หนักเด้อค่ะนี่ นี่ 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 นี่ค่ะ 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 โอ้ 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 บ่ยอมแพ้คือกันค่ะ NEW HOLLAND ประสิทธิภาพผลงานบ่ยอมแพ้ JONE DEER คือกันค่ะ เบิ่งเอาเลยค่ะ เบิ่งเอาเลย ตอค่ะ ตอก็ต้องแหกรอบๆตอก่อนค่ะ ตรงนั้นเป็นตอค่ะ ต้องไถแหกรอบๆตอค่ะ เนี่ยค่ะแหกคันแทโอ้ยบ่แม่นค่ะ เอาอันแหกรอบๆตอก่อนค่ะ มันมีตออยู่หั่นค่ะก็สิไถยากแหน่เนาะค่ะเนาะสำหรับนาแปลงไหนที่เพิ่นบ่ค่อยมีตอก็สิไถง่ายเนาะค่ะเนาะแล่นลุๆๆๆเอาเลยแหมค่ะ แต่ว่านาแปลงไหนที่มีตอก็สิลำบากแหน่ก็คือว่าเราต้องไปแหกรอบๆตอออกค่ะ นี่ค่ะจั่ง NEW HOLLAND เฮ็ดอยู่นั่นแหละค่ะ นี่เราต้องเสียเวลาตรงนี้ล่ะค่ะ ในการแต่ว่าเราต้องไถให้เพิ่นดีๆเนาะค่ะเนาะเฮ็ดให้ดีกว่าของเจ้าของพู้นล่ะค่ะ เบิ่ง JONE DEER ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะเบิ่งเอาโลดค่ะพี่น้องผานเจ็ด JONE DEER ค่ะ ประสิทธิภาพผลงานค่ะ ก็ของ JONE DEER อยู่ไถคนละไร่ JONE DEER คือสิแล้วก่อนเนาะค่ะเนาะเพราะว่า JONE DEER บ่มีตอแหมค่ะ JONE DEER บ่มีตอแต่ว่า NEW HOLLAND มีตอค่ะ ต้องแหกรอบตอเสียเวลานิดนึงค่ะ เพิ่นไว้วางใจให้ทีมงานไร่ธนพรมาไถให้เราก็ต้องเฮ็ดให้เพิ่นดีๆค่ะ เฮ็ดส่ำของเจ้าของพู้นล่ะค่ะ นี่ล่ะค่ะ ยินดีรับใช้เนาะค่ะเนาะ สำหรับไร่ธนพรค่ะสำหรับ FC ทุกๆท่านก็ติดตามได้ค่ะ เรื่องรถไถบ่ต้องห่วงค่ะลงให้เบิ่งทุกมื้อค่ะ มื้อนี้ก็พามาเบิ่งจั่งซี้แหละค่ะนี่ ลงผานเจ็ดไถกบเฟียงค่ะ เบิ่งเอาโลดค่ะนี่ไร่นี่ของผลงานของ JONE DEER เนาะค่ะเด้อ นี่ค่ะ นี่ค่ะ มาผลงานของ NEW HOLLAND ทั้งพี่ค่ะ ทั้งพี่ให้พี่ค่ะ คนละไร่ติดกันเลยค่ะไถคนละไร่ นี่ค่ะ มาแล้วค่ะ NEW HOLLAND นี่ นี่ นี่เห็นบ่ค่ะนี่ สุดยอดเลยค่ะ สุดยอดเลยค่ะ ผลงานของ NEW HOLLAND เด้อค่ะเด้อให้นี่ นี่เบิ่งเลยค่ะ ผลงานของ NEW HOLLAND แต่สิแล้วหลัง JONE DEER อยู่เพราะว่ามีตอก็เลยได้ปรับช่วงตอไถช่วงตอยากนิดหน่อยค่ะ นิดนึงนิดนึงค่ะ เสียเวลานิดนึงค่ะ นี่ค่ะ ผลงานของ NEW HOLLAND ค่ะ เดี๋ยวเพิ่นมาใกล้ๆเดี๋ยวปิดคลิปนี้ด้วยเสื้อของไร่ธนพรเนาะค่ะเนาะเฮ็ดขึ้นมาสกรีนหลังขึ้นมาในชื่อ Facebook ในชื่อช่อง YouTube เนาะค่ะเนาะของไร่ธนพรค่ะ ไร่ธนพรกับชื่อเฟซกับชื่อช่อง YouTube ชื่อเดียวกันเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณสำหรับFC เนาะค่ะเนาะที่เพิ่นเม้นมาถามว่า มีเฟซบ่ก็มีอยู่เด้อค่ะเด้อชื่อเฟซก็คือไร่ธนพรอ้อยมันคือกันล่ะค่ะ ชื่อเฟซกับชื่อ YouTube ก็ชื่อเดียวกันค่ะติดตามกันได้ค่ะมีเพิ่นอยากติดตาม Facebook ก็ไปติดตามได้ค่ะ เห็นเพิ่นเม้นมาเนาะค่ะเนาะว่าอยากติดตามใน Facebook นำก็ไปติดตามได้ค่ะ Facebook ก็ชื่อเดียวกันค่ะ เดี๋ยวให้ NEW HOLLAND เพิ่นมาใกล้ๆก่อนปิดคลิปนี้ด้วยเสื้อค่ะด้วยเสื้อของไร่ธนพรนะคะเนาะไปให้เพิ่น สั่งเพิ่นเฮ็ดขึ้นมาเนาะค่ะเนาะแจกทีมงานค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานค่ะ ให้เสื้อค่ะสุโตสุโตสุคนสุคนค่ะให้ทุกคนค่ะ เดี๋ยวปิดคลิปนี้ด้วยเสื้อของไร่ธนพรเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวให้เพิ่นมาใกล้ๆก่อนค่ะ เดี๋ยว NEW HOLLAND มาก่อนค่ะ ติดตามใน Facebook นำก็ได้ค่ะ ช่อง Facebook อะชื่อเดียวกันกับช่อง YouTube นั่นแหละค่ะ ติดตามได้เนาะค่ะเนาะสำหรับผู้ที่เพิ่นอยากติดตามก็ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะที่เพิ่นอยากติดตามค่ะเพิ่นถามมาเนาะค่ะเนาะว่าชื่อเฟซชื่อหยังเพิ่นอยากติดตามก็ไปติดตามได้ค่ะ มาใกล้ๆแล้วค่ะเดี๋ยวปิดคลิปนี้ด้วยเสื้อค่ะด้วยเสื้อ ไร่ธนพรก็อยากให้เสื้อ FC เนาะค่ะเนาะอยากแจกเสื้อเพื่อขอบคุณเพิ่นที่เพิ่นติดตามคนแรกๆเนาะค่ะเนาะ สำหรับคุณ ลุงระวีจงหาญเนาะค่ะเนาะจากสุรินทร์เนาะค่ะเนาะถ้าจำบ่ผิดค่ะถ้าได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็แจ้งชื่อที่อยู่ใต้คลิปได้เลยค่ะเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวส่งเสื้อไปทางพัสดุให้ค่ะเสื้อของไร่ธนพรค่ะ เป็นการขอบบุญขอบคุณเพิ่นเนาะค่ะเนาะเพิ่นเป็นคนติดตามคนแรกๆเลยค่ะ ก็ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะถ้าเพิ่นเบิ่งก็ลงชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะเนาะเดี๋ยวส่งไปให้ค่ะ สำหรับ FC ท่านอื่นๆก็เดี๋ยวจะแจกต่อไปเรื่อยๆนั่นแหละค่ะ ถ้าเบิ่งตลอดติดตามตลอดก็จะมีเสื้อให้ค่ะ ขอบคุณหลายๆนะคะเนาะ ปิดคลิปด้วยเสื้อค่ะเพชรเพชรเพชร ต่อกัน เดี๋ยวเบิ่งเสื้อก่อน ให้เพิ่นเบิ่งเสื้อก่อน ให้เพิ่นเบิ่งเสื้อ หันหลังมา อันนี้เสื้อแล้วค่ะนี่ อันนี้เสื้อไร่ธนพรเนาะค่ะเนาะ มันจะเป็นชื่อสกรีนค่ะ สกรีนไร่ธนพรช่อง YouTube เนาะค่ะเนาะ ไร่ธนพรอ้อยมันค่ะ มีเบอร์โทรติดต่อพร้อมค่ะ นี่คือเบอร์โทรไร่ธนพรเนาะค่ะเนาะ สองเบอร์ค่ะ ติดตามกันได้ค่ะ ขอบคุณหลายๆ เนาะค่ะเนาะ ในคลิปนี้ก็ปิดคลิปด้วยเสื้อของไร่ธนพรละค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ